วันนี้เรามาดูการเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ Casio G shock นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านนาฬิกาก็ ยากไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับเครื่องมือมีครบ นะครับ แบบนี้กันเลย จากนั้นเราก็จะเปิดในส่วนของ ฝาด้านหลังนะครับ ของนาฬิกาเรานะครับ ครับเมื่อเราเปิดเข้ามานะครับ เราก็จะเห็น โอริงกันน้ำนะครับ แล้วก็แผ่นยางรองนะครับ เราจะแกะออกมาครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะเห็นในส่วนที่เป็นจุดแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะทำการแกะนะครับ ในแผ่น พลาสติกตรงนี้นะครับ รองแบตเตอรี่ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
มาไม่เป็นโนดีกว่า
นี่นะครับนะครับ เราเก็บไว้ใช้นะครับ แผ่นนี้ไม่ได้ทิ้งนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าเราจะแกะถ่านออกมาอย่างไรนะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูก่อนว่า แบตเตอรี่เรามีหรือเปล่านะครับ ครับ เราก็ได้เตรียมพร้อมนะครับ แบตเตอรี่เรามาแล้วนะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ เตรียมที่จะเปลี่ยนถ่าน นาฬิการุ่นนี้แล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนถ่านนาฬิกา แล้วก็ทำการปรับตั้งนาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้ปกติครับ